กระทรวงการคลังเตรียมอัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมวงเงินกว่า 55,000 ล้านบาท โดยจะออกเป็นโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ หุ้นตัวไหนได้ประโยชน์บ้างคลิปนี้มีคำตอบครับ หลังจากที่กระทรวงการคลังนะครับประสบความสำเร็จในการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์จากโครงการสินเชื่อบ้าน Happy Home และ Happy Life ล่าสุดนะครับก็มีแผนเสนอโครงการใหม่โดยจะออกเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเสนอให้ครม.พิจารณา โดยโครงการนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกนะครับคือสินเชื่อสำหรับการซื้อและสร้างวงเงินกู้ไม่เกิน 3 ล้านบาท ที่จะให้ดอกเบี้ยพิเศษยาวถึง 5 ปี เหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อบ้านหรือคอนโดใหม่ ส่วนที่2นะครับคือสินเชื่อสำหรับซ่อมและแต่งบ้านวงเงินกู้ไม่เกิน 100,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยพิเศษยาว 3 ปี เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปรับปรุงบ้านเดิม ซึ่งรวมทั้ง 2 ส่วนแล้วเนี่ยเป็นวงเงินกว่า 55,000 ล้านบาทครับ ถ้าไปดูความเห็นของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับเขาก็มองว่ามาตรการนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะส่งเสริมการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ระดับกลางถึงล่าง รวมถึงหุ้นกลุ่มวัสดุก่อสร้างก็มีโอกาสได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เช่นกัน โดยฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับได้ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะเติบโตตามที่คาดการไว้ถึง 3% หากมาตรการนี้นะครับผ่านไปได้ด้วยดี แต่ก็ยังมีความกังวลนะครับเกี่ยวกับข้อเรียกร้องหลักจากภาคเอกชนที่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง อย่างเช่นการผ่อนคลายเกณฑ์ LTV และการเพิ่มสิทธิ์ให้ต่างชาติถือครองอสังหาริมทรัพย์ในไทยมากขึ้น ซึ่งถ้าเรื่องเหล่านี้นะครับคลี่คลายได้ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการฟื้นตัวในระยะยาวได้มากขึ้นครับ ส่วนหุ้นที่น่าสนใจในกลุ่มนี้นะครับมีชื่อบริษัทที่ถูกแนะนำอย่าง AP สุภาลัย SC Asset และแสนสิริโดยมีแนวโน้มว่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการใหม่ที่กำลังจะมานี้ และอีกมุมมองหนึ่งนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยก็ให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่า มาตรการที่กระทรวงการคลังกำลังนำเสนอเพื่อกระตุ้นภาคอสังหานี้เนี่ยน่าจะเป็นผลบวกต่อหุ้นอสังหาระดับกลางถึงล่าง รวมถึงหุ้นกลุ่มวัสดุก่อสร้างด้วยครับเรายังต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเมื่อมาตรการนี้ผ่านการพิจารณาของครม.แล้วหุ้นอสังหาจะมีทิศทางเป็นยังไงต่อไป และจะช่วยหนุนผลประกอบการในอนาคตได้มากแค่ไหน และอย่าลืมติดตามทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของตลาดหุ้นใน1นาทีมีหุ้นทาง ThairathMoney การเงินดีชีวิตดีทุกช่องทางครับ